ฮาโลวีนนี้เรามาทำบิสกิตหรือคุกกี้แจกเด็กๆกันค่ะ Pumpkin Biscuit Kit นะคะทุกคนในกล่องก็จะให้มาเนี่ยค่ะตามที่วงให้เมื่อกี้นะคะ ก็จะมีแป้งที่ผสมเรียบร้อยมาแล้ว แล้วก็มีสีไว้แต่งหน้าของบิสกิตนะคะ ให้เป็นฮาโลวีนค่ะแหมลุงเดฟอารมณ์ดีนะคะ แล้วเขาก็จะมีส่วนผสมเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะมีเนยแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ที่ต้องเพิ่มเข้ามาใส่ช่วงที่เราทำนะคะ ทำก็ไม่ยากไปตามลุงเดฟไปทำเลยค่ะทุกคน ส่วนผสมกิกกี้จะเขียนให้ใต้คลิปนะคะ ว่าต้องเพิ่มเนยเท่าไหร่ หรือถ้าใครซื้อมาแล้วค่ะ ข้างกล่องเขาก็เขียนบอกหมดเลยค่ะทุกคนว่าต้องการเนยเท่าไหร่ ต้องการน้ำเท่าไหร่นะคะ ลุงเดฟก็จะเอาแป้งที่เขาให้มาเทลงไปผสมกับเนยนะคะ ตอนแรกก็ใช้ไม้คนอยู่ดีๆ มันไม่เข้ากันค่ะ เขาก็เลยใช้ มือค่ะ ขยำขยำเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะทุกคน บิสกิต mix นี้นะคะ เขาก็จะให้มา 160 กรัมค่ะ แล้วก็สีไอซิ่งนะคะ สีดำ เขาก็จะให้มา 19 กรัมค่ะ 1 หลอดนะคะ แล้วก็เราก็เพิ่มเนยลงไปนะคะทุกคน 65 กรัมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป 15 ml นะคะ เท่านี้เลย ง่ายไหม ง่ายมากค่ะ ไปตามลุงเดฟไปทำถึงไหนแล้วเนี่ยอะคลุกเคล้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผสมแป้งบีบนวดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็เอามารีดค่ะทุกคน ใช้ไม้พายรีดโรออกไปนะคะทุกคน ให้ความหนาของแป้งนะคะ อยู่ที่ 5 มิลลิเมตรค่ะทุกคน เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่ตัดนะคะ ที่เป็นวงกลมนะคะ ถ้าใครไม่มีที่ตัดนะคะ ก็ใช้ขอบแก้วปากแก้วก็ได้นะคะ ตัดลงไปที่จริงกล่องนี้เขาบอกว่าทำได้ 8 ชิ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะชิ้นใหญ่ กิกกี้และลุงเดฟเลือกชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นพอดี มันก็จะได้แต่งหน้าหลากหลายหน้าหน่อยค่ะ ก็ตัดออกไปนะคะ ส่วนที่เราก็ดึงแป้งส่วนที่ไม่ใช่วงกลมออกนะคะ ส่วนที่เราไม่ใช้ออกแล้วเราก็ไปปั้นแล้วก็ไปม้วนไปโรลใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ ไปรีดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำจนแป้งหมดนะคะ เราก็จะเอาส่วนที่เราต้องการส่วนที่เป็นวงกลมคุกกี้ของเราค่ะ เอาไปอบนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมช่อง KKD Channel กิกกี้เดฟครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ KKD กิกกี้เดฟด้วยนะคะ หรือเพื่อนที่อยู่กันมานานแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าเตาอบอยู่ที่ 180 องศานะคะ 20-25 นาที แล้วก็ออกมาพักไว้ให้เย็นแล้ว เราก็มาแต่งหน้ากันค่ะ สิ่งที่เขาให้มาก็คือนี่ค่ะ ไอซิ่งสีดำนี้เลยค่ะ แล้วก็มือนี้คือมือลูกชายของลุงเดฟนะคะทุกคน ใช้ช่วงเทศกาลแบบนี้เป็นกิจกรรมครอบครัวก็สนุกดีนะคะ
นี่ก็คือมือลุงเดฟเองค่ะ ลุงเดฟก็จะแต่งลงไปกี่ชิ้นก็เยอะอยู่ แต่ว่าเอามาให้ดูเท่าเป็นน้ำจิ้มนี้นะคะ นี่คือฝีมือลุงเดฟ และนี่ก็คือของกิกกี้ค่ะ ฝีมือการแต่งหน้าคุกกี้ฮาโลวีนของกิกกี้เองค่ะทุกคน น่ากลัวไหมคะ <laughs> ดูจากตาแล้วน่าจะแบบ ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อาจจะน่ากลัวก็ได้นะคะ โอ้โห ผีน้อยที่บ้องแบวน่ารักมากใช่ไหมคะทุกคน อันนี้คือขมักเขม้นในการแต่ง คือที่เห็นเป็นสีดำๆคล้ำๆนั้นก็คือเอาไปอบในหม้ออบลมร้อนนะคะทุกคน กี้ลองทั้งอบลมร้อนแล้วก็ อบในเตาอบปกติค่ะ ก็สามารถอบได้แต่ว่าคือใช้ ระยะ การอบต่างกันแล้วก็ไฟต่างกันค่ะ อันนี้ก็เรามาตกแต่งฮาโลวีนก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ
Pumpkin Biscuit นะคะสำหรับฮาโลวีนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทำง่ายสะดวกลองไปทำกันดูนะคะ